สวัสดีครับผมไอครับวันนี้มาซื้อรถนะครับผมพี่เขาทักมาขายให้เรานะครับผมกับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับแต่พอดีพี่เขาไม่ออกสื่อนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามพี่เขากันนะครับว่าทำไม คันนี้พี่ทำไมถึงขายครับพี่
ไม่ได้ขายครับ ก็ผมมีโปรเจกต์ทำไปดูคันใหม่ครับ
มาดูคันใหม่แล้วคันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่ง service อะไรไปตั้งหลายอย่างเลยเหรอครับพี่
โอ้โหเปลี่ยนทำแก๊สมาใหม่หมดเลยครับประมาณเกือบ40,000อะทุกอย่าง
ตามรายการนี้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ตากล้องมา
ครับ
pan ดูนะครับ
เออได้
ตามบิลที่พี่ให้ผมมานี่ใช่ไหม
ตามบิลเลยครับเนี่ยดูดิทำไปเกือบหมื่นอะ
โอ้โห โอ้
แก๊สอีก25,000นะครับรวมไปเกือบ40,000 ละ
โห อันนี้ พูดได้ง่ายๆว่าใครที่ได้รถคันนี้ไปรับรองพร้อมใช้แน่นอนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
ของใช้เลยครับของใช้
พร้อมใช้ใช่ไหมครับ
ใช้เลยใช้เลย
โอเคนะพี่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เอารถมา แบ่งกันใช้นะครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็เห็นว่าทางช่องเนี่ยเป็นช่องที่ดีมากนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ลูกค้า
ครับผม
ตรงไปตรงมาผมก็เลยเลือกช่องนี้ครับครับผม
ครับ ครับ แต่ที่ไม่เห็นหน้าเพราะว่าพี่เขาไม่ขอออกสื่อนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ